โอเค ก็ กราบสวัสดี อีกครั้ง อืม อัดมาอัดอัดไปแล้วแต่มันไม่มีเสียงเกมอ่ะ อัดไปแล้วไม่มีเสียงเกม อัดใหม่เลย โอเค Dying Light ใน part ที่เจ็ดนะฮะ Dying Light Following part ที่เจ็ด ไอตัวที่อัดไปแล้วก็จะเป็นงานส่งจดหมายกับส่งตับ โอเค แต่ มันไม่มีเสียง เออ เอ้ย quest อ่า อ่าสองอันสองอันนี้ โอเค
Hey, I saw your note, Jazir. Who's this Sabit? He was supposed to get you guys some medicine?
Yes, yes, he was. He was bringing us fresh herbs every single week. But we haven't heard from him for too long now.
อืม
I know he's probably dead, but we can't be sure. You don't know the man. He wanted to become one of the Faceless. He wouldn't let himself get killed easily.
Well, any idea where I should look for him then? And what about those fevers? You still need some herbs, right?
He lived in a hut out on that rocky island. And yes, he always kept medicine there. Just be careful. If something's got to Sabit, it's no laughing matter.
โอเค คือขึ้นนะ ลอง
Tell me about this Sabit guy. Before the outbreak, what was his job?
อ๋อตามข้อมูล
He was a forest ranger, proud and brave man. Always said he felt better in the company of animals than people.
Yeah, I think I know the type. So he was a natural fit for the Faceless?
No, that idea came later. He wasn't a believer at first. It was only when he received the Mother's blessing that he decided to help her achieve her goals however he could.
And that's when he started bringing you medicine.
Taking care of some of the needs of our community, yes.
And he still lived in the hut? That's, that's quite a commute, especially on foot.
And that's what was special about Sabit. He just wasn't afraid. Not of monsters.
ไม่ กลัวเลย
Not of the Darky.
เดิน เดินเล่น เหมือนเดินอยู่
Wandered around in the night as if it were nothing special.
สวนหน้า บ้านอะ
Thin line between bravery and madness, huh?
โอ้ นี่ ถังใส่ตับ อืม โอเค ไปครับ โอเค เรามาจอดรถไว้ตรงนี้ จอดรถไว้ตรงนี้ แล้วก็ ขยันระเบิด มีอะไรขายไหมพี่ชาย ไม่ใช่พี่ชายลุง กระสุนไรเฟิล ไม่ค่อยได้ใช้อะดิ โอเค ต้อง มัน ไม่ได้ แต่ เก็บ อืม ครับอืม อืม ว่าย ไปครับ ไปข้างในเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรแบบ เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแวบๆเลย เออ เออเออ เออ อืม โอ้โหมาตรงนี้เฟรมร่วง เฟรมร่วงเลย และแช่อยู่ที่ห้าสิบด้วย หา ซาบิด โอ้โอ้โห โอ้โห อืม โอ้โหโอ้โห อืม อืม โอ้โห จะอยู่หรือ ไม่อยู่นะคิดว่าไม่อยู่เด้ หาสมุนไพร ในกระท่อม
What the?
โอ้โหโอ้โห โอ้โหร่วง โอ้โหทำไมมันร่วงเนี่ย โอ้โห เฟรมร่วงเกิน มีกล่องตรงนี้ หาสมุนไพรในกระท่อม อืม ไม่มีอะไรแล้ว ลงใต้นี้เหรอ สถานะลัง ไม่น่าจะลงมานะไม่ไม่น่าจะใช่นะ น่าจะขึ้นไงอะ ออกก่อนออกก่อน อะไรเมื่อกี้อะไร เออ บอกว่าหาสมุนไพรในกระท่อมซึ่งเข้าไปแล้วก็ไม่เห็นมีนี่ ไม่เห็นมีเลย ต้องลงไปจริงๆเหรอ ลงไปใต้นั้นจริงๆหรือ แต่เฟรมมันร่วงมากเลยอะ ลงไปจริงดิ เอาติดเอาติดเอาติดติดไม้ติดไม้ เอา เอาเอา แล้วแล้วแล้ว แล้วจะมุดทำไมอ่ะเนี่ย ในเมื่อมันพังได้ พังหน้าต่างเข้ามาได้จะมุดทำไม น่าน่าจะต้องลงแล้วมั้งเนี่ย
Hey, Jazir, there's a goddamn volatile hive under this hut. Half of Sabit's stuff ended up down in a cave. I'll check it for those herbs you wanted, but I doubt he's still alive.
That's the end of it then. Don't you dare go in there yourself. Those hives are certain death.
Wait, I think I heard something.
ได้เหมือนได้ยินเสียงอะไร ฟื้นฟูชีวิตแล้ว ยังไงอะ ทำ ทำ หรือจะไปส่งสมุนไพรให้จ่า ทำ ทำ ทำก็ทำ โอ้เสียง ฮะฮะ
Holy fuck.
ใช่เหรอ
Yeah. No need to tell Jazir about this.
อืม ตายแบบ เออ <laughs> แล้ว ว่าควรทำยังไงอะ โอ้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  อืม อะไรเมื่อกี้ เมื่อกี้คืออะไร โอ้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 จะลงลงลงจะลงจะลง น่ะ อ่ะตรงนั้นมัน เห็นออร่า ออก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  โอ้ อืมออกออก โอ้โอ้โอ้ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ มันจะมีถ้ำอยู่ใต้ต้นไม้ เป็นรูเล็กๆแล้วก็ก็จะมีตัวเนี้ยมันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างใน แต่ เอาสมุนไพรไปส่งให้จ่า โอเค มาถึงแล้ว โอเคสตาร์ทครับแล้วก็ ถอย แล้วก็แงนไป โอเค มาถึงแล้ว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  เข้าไปเข้าไปเข้าไป ตรงนี้โอเคจอด โอเค เอาสมุนไพรมาให้จ่า จ่าครับผมมีสมุนไพรต้องสีเขียวๆมาให้จ่า
This is what you needed, right?
It is. This'll help a lot.
I'm sorry about your friend.
Thank you. Don't worry. At least we know what happened to him. And it's no shame to die that way.
โอเคครับ โอเคโอเคแล้วก็ ตับที่ได้มาระหว่างทาง โอเคใส่ ก็ เอาเป็นว่า สำหรับ คลิปในวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกด Like กด Subscribe กดแชร์ให้ให้ด้วยครับผม ไปก่อนครับ บายจ้ะ